สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนเด้อครับ มื้อนี้มาพบมาพ้อเนาะครับ กับทางพ่อใหญ่แสนบ้านทุ่งคือเก่าเด้อครับพี่น้องนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้ผมสิมาอัปเดตข่าวเนาะครับ เป็นข่าวของทางหมอลำสาวนะครับ เรียกได้ว่าสุดเหนื่อยใจเลยนะครับเว้าแล้วกะ เดี๋ยวเข้าเรื่องเลยครับ หมอลำสาวสุดเหนื่อยใจ หลังสามีห่วงแต่ดูบอล ถึงขั้นหลุดปากพูดแบบนี้ ลั่น ทำไมคนอื่นขยันจัง ป๊าดพี่น้องมันมีประเด็นอีหยังน้อบัดที่นี่นะครับ เดี๋ยวผมบอกสู่ฟังเด้อครับผมก็คือว่าแบบนี้นะครับ เมื่อวานนะครับ ทางหมอลำสาวเพิ่นก็ได้มีการออกมาไลฟ์สดนะครับ ขายของของเพิ่นนั่นแหละครับ พี่น้องกับน้องในวงนะครับ บัดที่นี่หมอลำสาวเพิ่นก็สิเมื่อยใจท้อใจนั่นแหละครับ พี่น้องเพิ่นก็เลยจมนะครับ เพิ่นบอกว่านะครับ ทางพระเอกลิเกทางสามีเพิ่นเนี่ยครับเมื่อวานนะครับก็น่าสิหมายถึงตั้งแต่ มีบอลพุ่นละครับพี่น้องเพิ่นบอกว่า สามีนะครับก็คือพระเอกลิเกนะครับเพิ่นอยากเบิ่งบอลนะครับเพิ่นเบิ่งบอลอยู่คู่แมนซิตี้กับลิเวอร์พูลเตะกันนั่นนะครับพี่น้องหมอลำสาวก็เลยบอกว่ากับเบิ่งบอลเบิ่งบอลอยู่นะครับเบิ่งบอลไปนำก็คือบ่ไลฟ์สด TikTok ปักตะกร้าขายของไปนำล่ะประมาณเนี่ยพี่น้องนะครับก็บอกให้ทางสามีนะครับขายของไปนำบ่ได้ตีคือบ่เฮ็ดประมาณเนี่ยพี่น้อง พระเอกลิเกเพิ่นก็เลยให้เหตุผลว่าเขาเบิ่งบอลกันอยู่นะครับย่านบ่มีคนเบิ่งย่านขายบ่ได้เพิ่นก็เลยบ่เฮ็ดประมาณเนี่ยพี่น้องก็เป็น ข้อโต้แย้งข้อแก้ตัวของเพิ่นไปนะครับเว้าง่ายๆพระเอกลิเกอยากเบิ่งบอลก็เลยบ่ขายของหมอลำสาวก็เลยว่าบัตรคนอื่นเขานอนอยู่เขาปักตะกร้าขายก็ยังขายได้นอนหลับเขาก็ยังขายได้เว้ามาแล้วศูนย์เด้โมโหเด้ประมาณเนี่ยพี่น้องหมอลำสาวนี่ถึงกับศูนย์นะครับบอกให้ขายของกับบ่เฮ็ดเพราะว่าเพิ่นอยากเบิ่งบอลแต่ก็ต้องบอกก่อนเด้อพี่น้องมื้ออื่นๆหรือว่ามื้อหลังๆเพิ่นก็เฮ็ดของเพิ่น ปกติแม่นบ่ครับแต่ว่ามื้อนั้นเพิ่นอยากเบิ่งบอลเพิ่นก็เลยบ่เฮ็ดประมาณเนี่ยพี่น้องหมอลำสาวก็เลยศูนย์นะครับหลังจากนั้นทางเพจสบายดีแซ่บเพิ่นก็ได้เอาประเด็นนี้มาโพสต์นะครับเพิ่นโพสต์ว่า กลับจากศาลมาขายของต่อบ่นผัวนิดหน่อยวาสนาเพิ่นนะครับวาสนาเพิ่นผัวห่วงดูบอลนะครับหลังจากนั้นก็เลยมี เอฟ ซี เข้ามาคอมเมนต์หลายๆท่านก็บอกว่าเธอเลือกเองนะสาวนะครับได้ผัวขยันแต่พูดก็แบบนี้แหละแต่ไม่ค่อยขยันทำงานประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมอ่านคอมเมนต์ของ เอฟ ซี บางท่านบางคนสู่ฟังนะครับ เอฟ ซี ท่านแรกบอกว่า ได้ผัวขยันแต่พูดก็จะเหนื่อยหน่อยค่ะทำไง เลือกแล้วถอยไม่ได้ค่ะเลือกเองนะประมาณนี้นะครับท่านต่อมาบอกว่า ได้ผัวขี้เกียจก็เหนื่อยหน่อยนะนะครับแล้วก็อีกสองท่านท่านต่อมาก็คล้ายๆกันท่านนี้บอกว่า ผัวขี้คร้านเนาะทำใจสาวนะครับแล้วก็ เอฟ ซี ท่านสุดท้ายท่านนี้บอกว่า สมองมันต่างกันนะครับ ไล่โลดมึงคนเดียวนะครับ ไล่โลดเมื่อยปานใดก็อดเอาเด้อ ได้ผัวหล่อเนาะ แล้วก็อย่าลืมหาข้าวหาน้ำป้อนมันนำเด้อ เอาสู้ๆหญิงแกร่ง <laughs> นะครับก็เป็นความคิดเห็นนะครับของ เอฟ ซี บางท่านบางคนนะครับ หมอลำสาวสุดเหนื่อยใจนะครับ เพราะว่าสามีห่วงเบิ่งแต่บอลนะครับ ถึงขั้นหลุดปากพูดแบบนี้ ทำไมคนอื่นเขาขยันจังนะครับ นอนอยู่เขาก็ยังขายได้ประมาณนี้เนาะครับ พี่ๆน้องๆมีความคิดเห็นจังใดกะคอมเมนต์เข้ามาสู่ฟังได้เด้อครับผม เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อๆไปครับ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ